วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสรัญญาทุมดี คณะกรรมการและนายทะเบียน ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกสมาคม กลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการทำบุญโครงการ พุทธบุตรร่วมทำความดีถวายในหลวง ซึ่งทรงห่วงใยสุขภาพของคนไทยครั้งที่สอง สมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดี และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรี ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าด้วย พลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านำคณะผู้บริหารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและผู้บริหารศูนย์โรคหัวใจสิรินธรโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรม Virtual Run ศูนย์โรคหัวใจสิรินธรครั้งที่สิบสองโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมทั้งกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดกิจกรรมดังกล่าว นายสุริยนต์จันทร์สิริประธานสหภาพแรงงานธนาคารกรุงไทยนำคณะกรรมการสหภาพแรงงานธนาคารกรุงไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยคุณหญิงตรึงใจอิศรัตน์ประธานกรรมการมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียในพระบรมราชินูปถัมภ์และผู้พยากรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดพยากรณ์ในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะผู้แทนกองทัพเรือและผู้แทนศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลพร้อมด้วยผู้แทนกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลสมาคมประมงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปลากระตักแห้งปลาทูเค็มและปลากระป๋องน้ำปลากะปิรวมถึงเกลือไอโอดีนเพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวสิรินทราจงพิพัฒนสุขกรรมการมูลนิธิเริงชัยสุรีมาศจงพิพัฒนสุขและคณะผู้บริหารบริษัทสำนักพิมพ์วัฒนาพาณิชย์จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายคณพจน์ นิสิริพัฒน์ประธานกรรมการบริษัท Bright Blue Water International Corporation จำกัด และคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางสาวสลิสาหานพานิชผู้แทนกองทุนคุณพ่อสมชายโลหิตและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางจรวยพรพัฒน์ลีสมสิริประธานบริหารบริษัทในเครืออนันตพันธ์กรุ๊ปและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คุณหญิงนงนุชสิริเดชรองประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมนำพลเรือเอกประเจตสิริเดชอดีตประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสพ้นจากหน้าที่และพลเรือเอกชาติชายศรีวรคารเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิม ในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและผู้สนับสนุนการบูรณะโบราณสถานในพระราชวังเดิมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกทรงเป็นประธานงานเลี้ยงปิดภาคการฝึกภาคสนามของนักเรียนนายร้อยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้ทรงร่วมกิจกรรมซุ้มเกมนักเรียนนายร้อยประกอบด้วยเกมตะลุมบอลมีวิธีเล่นคือปล่อยลูกบอลให้ไหลตามทางผ่านสิ่งกีดขวางเพื่อทำลายเป้าหมายข้าศึกให้ล้มและเกมทิ้งระเบิดกลางอากาศมีวิธีเล่นคือปาลูกบอลให้โดนเป้าเพื่อให้เครื่องบินปล่อยลูกระเบิดทำลายพื้นที่ข้าศึกจำนวนสามลูกโดยจะได้รับคะแนนตามเขตพื้นที่ที่ถูกระเบิด สำหรับรายได้จากการจำหน่ายบัตรเล่นเกมจะนำไปสนับสนุนการทำกิจกรรมระหว่างภาคการศึกษาของนักเรียนนายร้อยต่อไป จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังโรงเลี้ยงนักเรียนนายร้อยทอดพระเนตรวิดีทัศน์การฝึกภาคสนามของนักเรียนนายร้อยที่ต้องใช้ความมานะพยายามความอดทนและความตั้งใจโดยหลังเสร็จสิ้นการฝึกจะจัดงานเลี้ยงปิดภาคให้นักเรียนนายร้อยได้พบปะสังสรรค์ก่อนแยกย้ายไปพักตามภูมิลำเนา
ประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แล้วกลับเข้ามารับการศึกษาทางด้านวิชาการเพื่อให้มีความรู้ความสามารถสำเร็จการศึกษาไปเป็นนายทหารที่ดีของกองทัพและประเทศชาติ
ยี่สิบสี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสด็จพระราชดำเนิน ทอดพระเนตรการฝึกภาคสนาม ของนักเ
พร้อมกับทอดพระเนตรการแสดงของกำลังพลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า นักเรียนนายร้อยและครอบครัวกำลังพลอาทิรำถวายพระพร การแสดงโชว์เครื่องแบบรำมวยไทย และการเต้นบาสโลป เพลงอ้อมกอดเขมราช และเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพลงส้มตำ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลโทปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกและนักเรียนนายร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทรงตัดเค้กแล้วพระราชทานแก่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้แทนนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ของนักเรียนนายร้อยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยทรงสอนด้านวิชาประวัติศาสตร์ ปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าแม้จะทรงเกษียณอายุราชการแล้วแต่ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญสำคัญอย่างต่อเนื่อง